สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม เป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งและผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการดูคือการที่ให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขกันและแก้ไขปัญหานะไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณนะคะอันไหนที่คิดว่าเหมาะกับคุณก็เอาไปค่ะอันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นใครที่อยากจะดูดวงกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยฝากติดตาม TikTok ค่ะแล้วก็ Facebook ไว้ด้วยนะคะจะมีการไลฟ์สดอยู่ตลอดในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยนะคะฝากกด Subscribe นะคะในช่อง YouTube นี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะเพราะว่าคลิปออกมาเยอะมากบ่อยมากนะคะ <laughs> โอเคเริ่มจากคนมีคู่นะนะคะทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัดทั้งชัดเจนและไม่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมานะคะ มากกว่า หก เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่กรณีมาดูรวมกันตรงนี้เลยค่ะ ใบแรกคือสองถ้วย นะคะแต่สองถ้วยในนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นอาการของการที่อาจจะมีคนปันใจก็ได้ค่ะ นะคะ <laughs> อาจจะมีคนปันใจก็ได้ค่ะนะมันมีความไม่จริงใจกันอยู่เพราะว่าทั้งสองคนใส่หน้ากากนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังส่องดูว่าอีกคนหนึ่งกำลังปันใจหรือไม่หรือกำลังเหม่อมองคิดถึงใครหรือกำลังเครียดในเรื่องอะไรอยู่นะคะอ่ะมีคนรู้มีคนเห็นอาจจะมีการแอบทำอะไรบางอย่างนะคะที่ไม่ถูกต้องในเรื่องของความรักนะคะทำผิดศีลธรรมมีการแอบไปหาแอบไปเจออะไรประมาณนี้ซึ่งมีคนคอยจับสังเกตอยู่ตลอดเวลาอันนี้ขึ้นไพ่ชาวเมษขึ้นมาด้วยนะคะ The Emperor นะขึ้นไพ่ชาวเมษขึ้นมาด้วยรู้เห็นอยู่ตลอดเวลาและคอยจับสังเกตนะคะจับสังเกตใครจับสังเกตคนที่ทำผิดศีลธรรม จับสังเกตคนที่สร้างความอึดอัดใจในความสัมพันธ์ จับสังเกตคนที่ทำทะเลถลาย อันนี้มีชาวพฤษภนะคะขึ้นมาด้วย นะเป็นไพ่หัวกลับนะเพราะฉะนั้นเป็นการทำผิดศีลธรรมในเรื่องความรักนะคะ นะมีคนจ้องดูอยู่นะคะมีคนเห็นอยู่นะคะแล้วก็มันทำให้คนที่เห็นน่ะมีความรู้สึกไม่โอเคอยู่แล้วแหละนะคะ จริงๆคนทำก็รู้นะคนที่ทำไม่ดีก็รู้ นะคะเพราะอะไรเขาขี้เกียจปรับตัวแหละก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหากันนะคะ มีชาวกุมขึ้นด้วยโอ้โหไพ่ใบหลักขึ้นมาเยอะมากนะคะ คือมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มัน คนเรายังรักกันอยู่เนาะอะไรมันก็แบบสวยงามไปหมดอะแต่พอมาจนถึงตอนนี้มันมีเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันที่มัน เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่เราคาดหวังว่าเขาจะเป็นอย่างที่เราต้องการร้อยเปอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะไปหาในส่วนที่ขาด จากคนอื่นๆ คนที่ทำไม่ถูกต้องเนี่ยจะไปหาส่วนที่ขาดจากคนอื่นๆค่ะอันนี้ สามถ้วยอ่ามีการหันกลับมามองด้วยนะว่าคุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นหรือเปล่าว่าแบบผมอะ รู้สึกว่าเราอะไม่เข้ากันแล้วนะ จากที่ผมเคยคาดหวังกับคุณอะ โน่นนั่นนี่ คุณทำไม่ได้อะเออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะเข้าไปแล้วนะเนี่ย มีผู้หญิงรออยู่สามคน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็คือมีการแบบ บอกกันเป็นในๆว่า เออ ก็เจ้าชู้แหละ นิสัยไม่ดี นะคะ แต่ไม่ไปไหนหรอกนะ ยังอยู่ที่เดิม สำคัญคือยังอยู่ที่เดิม นะคะ พออีกฝ่ายหนึ่งรู้เนี่ย อึดอัดใจมานานแล้วนะ เข้าใจว่าบางอย่างเราทำให้คุณรู้สึก ดีขึ้นไม่ได้ เข้าใจว่าบางอย่างไม่เข้ากัน แต่ทำไมต้องทำแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรนะคะ ในเรื่องความรักเนาะ ไม่ควรที่จะแบบ ไม่ถูกใจก็บอกกันตรงๆ แล้วก็จะเลิกหรือจะอะไรไม่ไปต่ออะไรก็พูดกันดีๆ ไม่ใช่ว่าแบบไม่พอใจไม่เลิก แล้วก็ไปหาเศษหาเลยต่ออย่างงี้ เออมันก็ไม่ใช่ใช่ปะ เพราะฉะนั้นอันนี้องค์แม่ก็จะลงนะคะ ควีนถือดาบหัวกลับ นะคะ จะเป็นความรู้สึกที่เครียดแหละ แต่จะไม่แสดงอาการเครียดออกมาให้ใครเห็น แม้กระทั่งคนที่ทำให้เขาเจ็บ นะคะ แล้วก็จะควบคุมด้วย จะมีการสั่งแล้ว มีการสั่งการออกมาแล้วว่า อย่านะ อย่านะ ถ้าคิดจะลองอ่ะ อ่า อย่าทำนะ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะ เราจะทำยิ่งกว่า เราจะทำให้คุณเห็นยิ่งกว่าที่คุณทำ เพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง คิดดีแล้วเหรอ อ่า จะมีการมาพูดอย่างเงี้ย คิดดีแล้วเหรอที่จะทำ หรืออาจจะเป็นการบล็อกไปไม่คุยเลยก็ได้นะในบางคู่นะคะ สั่งสอนด้วยการที่แบบหายไปเลยหรือบล็อกไปเลย ให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำน่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่การแฟร์กันนะ ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังแล้วคุณไม่ได้อย่างที่หวังอ่ะ ก็ควรจะมาคุยกัน หรือทำในเรื่องอื่นที่คล้ายๆกัน ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่ ไม่ได้เรื่องที่คาดหวังในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่คุณมาทำให้ความสัมพันธ์มันเสียแบบเนี้ย มันก็แย่นะคะ เออ ก็จะมีการที่แบบองค์แม่ลง หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเนี่ยช่วยตัดสิน ช่วยจี้ ช่วยควบคุมคนที่ทะเลถลายในความสัมพันธ์ให้อยู่ในร่องในรอยด้วยนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งคือในความสัมพันธ์รักสามเศร้าใน ในกรณีที่มีปัญหามากๆ ส้มต้องบอกเลยว่ามีการทำผิดศีลธรรม แล้วก็มีการทำคืนใส่กันรวมถึง ปัญหาของการที่มีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์จะเอา เอาผู้หญิงอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์เข้ามาคือ เอา เอาคนบุคคลที่สามอะ ที่เขาไปมีความสัมพันธ์ด้วยอะแล้วเขาควบคุมบุคคลที่สามไม่ได้ แล้วบุคคลที่สามก็มาหาเรื่องเบอร์หนึ่งอะ เออ เบอร์สองมาหาเรื่องเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ย คือ คือคนกลางควบคุมสถานการณ์ไม่ได้อะ เอ้ย มันคือการแบบไม่ให้เกียรติกันเกินไป นะ สุดท้ายก็คือองค์แม่ต้องลงว่าจะเอายังไง แบบ เฮ้ย ไม่ให้เกียรติกันถึงขนาดนี้มัน มันแย่มากอะ ประมาณนี้เลยนะคะ คือแบบโอเคถ้าถ้าคุณจะทำตัวไม่ดีเราก็ไม่ชอบหรอกในในเรื่องของการที่แบบ ทำผิดศีลธรรมในเรื่องความรักเนาะแต่แบบเฮ้ยถึงขนาดให้เขามาหาเรื่องเราได้อะ มันเกินไปมากแล้วอะเออเกินเรื่องไปมากค่ะประมาณนั้นนะคะโอเคมาดูกันนะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับ ชาวกรกฎมีชาวธาตุใดราศีใดบ้างเนาะนะคะเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มีความห่างไปกับชาวธาตุลมเนี่ยชาวธาตุลมมาห่างไป นะคะ Six of Swords แล้วก็ Four of Swords นะคะมีการห่างไปความสัมพันธ์มันจะมีความห่าง ไม่ใกล้ชิดกันนะคะแล้วก็มีการปลีกตัวออกมาอืม แต่จริงๆคุณคือคู่ทุกข์คู่ยากกันนะคะเอาจริงๆแล้วอะ ชาวธาตุลมกับชาวกรกฎอะนะคะเหมือนคู่ทุกข์คู่ยากตัดกันขาดยาก และในความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนเนาะไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนแน่นอนชาวธาตุลมน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วด้วย เออแต่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนคุณคือคู่ทุกข์คู่ยากตัวเขาอาจจะมีการกลับไปหาคนเก่าปลีกตัวออกไปห่างออกไปแล้วไปหาคนเก่าก็ได้อ่านะคะประมาณนี้นะ Page of Cups นะคะอันนี้เด็กถือถ้วยนะคะ ดีมากนะชาวมีนกรกฎพิจิก นะคะคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ นะ เขารักอิสระเหมือนกันแหละแต่ว่าจริงๆช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะมาเอาใจใส่ เอ่อเอาใจใส่ชาว กรกฎค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นคนที่แบบเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แลดูดีแต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอ่าโอเคในบางทีอาจจะไม่ดีบ้างนะคะแต่เดี๋ยวเขาก็จะมาแบบขอโอกาสเออเป็นอารมณ์ขอโอกาส เดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวจะทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้นเลยนะคะมีความอ่อนไหวบ้างแต่ขอโอกาสเก่งนะคะ มาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุหรือว่าราศีคนของคุณมาดูรวมกันตรงนี้นะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ ต่อใจชาว กรกฎมากที่สุดเนาะเขาคิดจะทำยังไงกับคุณเนาะนะคะในความสัมพันธ์นี้ในช่วงปักนี้นะคะ มันมีช่วงที่แบบ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอยู่เนาะ <laughs> มันมีช่วงที่ห่างไป นะคะ ในปักเดียวกันเลยมีช่วงที่ห่างไป นะคะ แล้วเดี๋ยวก็กลับมา ไม่ไปแล้วไม่ไปรับแน่นอนห่างไป หรืออาจจะมีคนอื่นนะคะห่างไป อาจจะไปดูแลแม่ที่ป่วยก็ได้นะคะในบางคนห่างไปเนาะแต่ในบางคนคือมีครอบครัวละค่ะห่างไปไปหาคนของเขาแล้วเดี๋ยวกลับมาขอโอกาส กลับมาทำดีใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะแม้กระทั่งคู่ที่อยู่ด้วยกันดีๆหรือมีปัญหาน้อยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีอาการของการที่แบบอาจจะห่างไปทำงานก็ได้หรืออาจจะป่วยนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะอยู่ด้วยกันมีอาการป่วยไม่ค่อยได้พูดคุยกันแต่ว่าเขาก็ดูแล take care ดีนะคะอ่ะอาจจะมีการห่างไปต้องไปทำงานหรืออะไรบ้างเนาะมีปัญหาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ส้มต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะคะจะเป็นในลักษณะที่มันมีความสัมพันธ์ซ้อนอยู่หรือมันมีความรักเก่าๆที่ยังดึงรั้งอยู่นะคะที่ทำให้ห่างไป ทำให้คนบางคนห่างไป นะคะหรือคุยน้อยลงนะคะแต่เดี๋ยวก็จะมาทำดีด้วยอ่าเป็นอาการแบบไบโพลนะคะ เป็นอารมณ์สองขั้วความรู้สึกสองขั้วเดี๋ยวห่างแล้วเดี๋ยวพอเอ่อความรู้สึกกลับมาสำนึกอะไรต่างๆกลับมาก็จะกลับมา <laughs> เป็นอารมณ์นั้นนะคะ มาดูคนโสดเนาะ โสดสนิทเลยนะคะ โสดสนิทเลยเนี่ยมีคนมาชอบคุณ แต่คุณอาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็ได้ มีชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า เข้ามาและดูเพียบพร้อมมาก แต่ก็ต้องระวังตัวคุณเองอาจจะชอบคนประมาณนี้และดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ลึกๆคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าจริงๆเราไม่เข้ากันเพราะ เราไม่เข้ากันเราเข้ากันไม่ได้เพราะคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว นะคะชาวกรกฎบางทีอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าก็ได้ ยอมเข้าไป ระวังนะ นะคะมีบางคนใจอ่อนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราชอบคนที่เขาแลดูเพียบพร้อมทุกอย่างแต่จริงๆคือเขาไม่ได้มีเราคนเดียว นะคะเออเราอยากได้อะ ระวังนะ เราอยากได้พอเราอยากได้แล้วมันเป็นยังไงสิ่งที่ต้องระวังคือถ้าเกิดเราไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วระวังคนทางเขาไม่ยอมแล้วมาแบบ อาจจะใช้ในเรื่องของกฎหมายเล่นเราหรือใช้ในเรื่องความรุนแรงเล่นเราก็ได้ อันนี้ต้องระวัง นะคะ ถ้าเกิดคุณจะไปกินน้ำใต้ศอกต้องระวังค่ะ คนที่เขาเป็นตัวจริงเขาเขาแรงอ่ะต้องบอกว่าเขาแรงแล้วเขาจัดการ เขาจัดการแน่นอนอันนี้คือให้ระวังไว้เลย นะคะจริงๆไม่สนับสนุนด้วย ส้มไม่สนับสนุนให้ทำไม่สนับสนุนให้เข้าไปอยู่ คนโสดนะอย่าลดคุณค่าตัวเองเลยดีกว่า อืมนะคะ โอเคค่ะ มันเหมือนคุณใจไม่แข็งพออะ ในการที่จะปฏิเสธ แต่ใจแข็งพอที่จะ ที่จะเอาให้ได้กับคนที่คุณอยากได้แม้ว่าคุณจะรู้ลึกๆว่าเขามีใครอยู่แล้วอะ เออเพราะฉะนั้นอยากให้ใจแข็งพอในการให้คุณค่าตัวเองมากกว่า นะคะในคนโสดบางคนก็ คนโสดบางคนก็ไม่เอานะคนโสดบางคนพอเห็นแล้วก็ไม่เอาก็มี นะคะเออคนโสดบางคนรู้สึกว่าเออไม่ไม่คาดหวังดีกว่าอารมณ์แบบไม่คาดหวังไม่สู้ไม่คาดหวังก็มีแต่ต้องบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะมากกว่าสำหรับคนที่จะใจอ่อนต้องระวังด้วยนะคะ เอ่อคนโสดมีคนมาชอบคุณไหมเนี่ยชาวธาตุน้ำเนี่ยมีนกรกฎพิจิกแล้วอาจจะโสดด้วยดูดีๆนะอาจจะโสดจริงๆนะดูดีๆ นะคะถึงแม้ไพ่จะบอกว่าอาจจะโสดจริงๆยังไงก็ต้องใช้เวลานะคะ มีคนที่เป็นเหมือนที่แบบคนน่าจะมีคู่อะนะเข้ามาแบบไม่สม่ำเสมอคือชาวธาตุลมเลยระวังให้ดี ชาว กุมมิถุนตุลระวังระวังชาวพฤษภด้วยนะ เนี่ย นะคะระวังชาวเมษนะคะ ระวังเยอะเหลือเกิน นะอ้าวมาดูสำหรับคนโสดที่มีคนเก่านะโสดที่มีคนเก่านะคะ โสดที่มีคนเก่าก็อาจจะมีคนที่อายุมากกว่านะหรือหน้าแก่กว่าเนี่ยเข้ามาวนเวียน นะคะเออเข้ามาวนเวียนวนเวียน แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบ บริสุทธิ์ใจนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะไม่ได้มีความหวังให้เราไม่ได้มีเอ่อ คาดหวังการพัฒนาอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้อะ ประมาณนี้เลย นะคะ แล้วก็บางทีเราอาจจะเจอตอด้วยนะคะ ถ้าเกิดรับเขาเข้ามาหรือใจอ่อนรับคนเก่า เข้ามานะคะเราอาจจะเจอตอนะคะเจอตอคือเจอคนที่แบบเป็นตัวจริงของเขาอะแล้วเข้ามาหาเรื่องเรา ชาวธาตุลมเลยค่ะกุมมิถุนตุลระวังให้ดี นะคะอันนี้ระวังให้ดีเลย คือเข้ามาแล้วก็แบบไม่สม่ำเสมอด้วยนะคะอืม อาจจะมีชาวธาตุน้ำนะคะที่เข้ามาขอโอกาสนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ก็ดูแล้วกันว่าควรให้ไหมนะโอกาสนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยค่ะโสดที่มีคนคุยไม่ถึงหกเดือนนะคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ การคุยกันนะคะในช่วงปากนี้มันจะเป็นอารมณ์ที่มีการจับสังเกตกันเพราะว่าอาจจะต่างคนต่างมีคนคุยอีกนะคะ อ่ะกำลังศึกษากันอยู่แล้วต่างคนต่างมีคนคุยอีกมีการจับสังเกตกันมีการที่อาจจะต่างคนต่างทำด้วยต่างคนต่างคุยกับคนอื่นลึกๆมีความรู้สึกว่าเราเริ่มไม่เข้ากัน นะคะทั้งๆที่เริ่มคุยเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มไม่เข้ากันและในบางคนในบางคู่ต้องบอกว่าเรากำลังคุยอยู่กับคนที่มีคู่โดยที่เราไม่รู้ตัวชาวพฤษภ ดูชาวเมษดีๆนะคะดูชาวกุมมิถุนตุลดีๆค่ะชาวธาตุลมมาแรงมากๆเลย นะคะชาวธาตุน้ำในบางคนก็เช่นเดียวกันนะคะมีไพ่สามถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ ดูดีๆค่ะว่าคนที่คุณคุยเป็นยังไง นะ เพราะว่ามีไพ่ให้ระวังเยอะมากเลยนะคะสำหรับชาวกรกฎ นะคะคุยคุยกันไปเนี่ยในบางคนเนี่ยความรักสามเศร้ามันไม่ได้หมายถึงอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์แต่มันอาจจะหมายถึงญาติก็ได้ญาติที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ไม่ชอบเราไม่ต้องการให้เรา เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขามี นะคะอ่ะมันอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามหรือเป็นบรรดาญาติที่เป็นผู้หญิงก็ได้ที่แรงๆนะคะนี่คือเจอปัญหาใหญ่ อืมนะคะนอกจากเรื่องความรักสามเศร้าแล้วบางคู่เนี่ย เจอสองอย่างเลย สามเศร้าด้วยผู้ใหญ่ด้วยโอ้หนักกันเข้าไปใหญ่ประมาณนี้ นะคะที่คุยกับคุณแล้วเขาจะค่อนข้าง support คุณดีก็คือชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก นะคุยกับคนดี support คุณดีแต่ว่าตัวเขาเองก็มีทางเลือก และตัวเขาดูคุณด้วยว่า เขาเข้ากับคุณจริงหรือเปล่า ถ้าเขาเข้ากับคุณดีจริงๆ เขาอาจจะเข้าไม่เข้าไปในเอ่อฮาเลมนี้ เขากำลังสองจิตสองใจ แต่ประตูมันเปิดแล้วแล้วเขากำลังจะเดินเข้าไป นะคะ แต่ว่าเขากำลังดูคุณว่า คุณเข้ากับเขาได้จริงหรือเปล่า นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าได้ไม่จริงนะคะ หรือว่า เอาจริงๆส้มว่าเขากำลังดูคุณว่าคุณรับได้ไหม ในบางคนนะชาวธาตุน้ำในบางคนอาจจะมองว่าคุณรับได้ไหม ถ้าเขาให้คุณกินน้ำใต้ศอกอะ่ะ เออ ถ้ารับไม่ได้ก็คือต่างคนต่างไป ระวังให้มากค่ะ เนาะ เยอะมากๆเลยทีเดียว นะคะ กับคนโสดที่เพิ่งคุยเพิ่งดูใจนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยในบางครั้งเนี่ยพอเวลาคุยกันไปแล้วเรารู้ว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวแต่บางทีคุณสู้อ่ะ คุณจะเอา <laughs> คุณสู้คุณไฟอันนั้นก็ต้องเอารับผลกันเอานะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็สู้เหมือนกัน มันก็แรงๆพอกันอ่ะประมาณนี้เลยนะคะ สู้กันเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้ได้อะไรนะ เราต้องคิดดูดีๆว่าคุ้มไหมสู้กันเพื่อได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคมาดูวิธีการวางตัวที่ดีนะคะได้ไพ่ Five of Cups นะคะอันนี้ นะ สำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่เนาะ ก็อย่ากลับไปทำอะไรเก่าๆเดิมๆซ้ำเดิมนะปัญหาก็คือความสัมพันธ์เก่าที่อาจจะมีการกลับมานะคะความสัมพันธ์เก่าเลยที่มีการแทรกเข้ามา อย่าไปรู้สึกผิด ปัญหาคือรู้สึกผิด นะคะ คืออย่าไปเสียเวลากับการรู้สึกผิดแล้วแบบเฮ้ยเขากลับเข้ามาเราเรากลัวเขาเสียใจอ่ะเออแล้วแฟนเราล่ะ แล้วแฟนเราเราก็กลัวเขาเสียใจคนใหม่เออคนเก่าที่กลับเข้ามาขอโอกาสเราก็กลัวเขาเสียใจเราจะรับไมตรีไว้หมดเลยไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ มันอันนั้นมันคือการเห็นแก่ตัวในเรื่องความรักมันไม่ใช่การที่เราแบบ มันไม่มันไม่ใช่การที่เราเห็นอกเห็นใจนะคะไม่ใช่ความเมตตาค่ะ อันนั้นไม่ใช่ความเมตตา นะคะเออ การที่มีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่ง โดยที่เราสงสารมันไม่ใช่ความเมตตาเออนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องรู้สึกผิดขนาดนั้น นะคะ อะไรเก่าๆกลับมานะคะต้องระวังด้วยนะนะคะใจต้องแบบเข้มแข็ง นะคะไม่ต้องเอาเวลาไปรู้สึกผิดกับอะไรที่มันผ่านไปแล้วค่ะ นะคะเออมันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเราทำปัจจุบันให้ดีพอนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดคนที่เป็นโสดเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือว่าคุณจะต้องไม่ทำ อะไรที่มันเคยผิดพลาดมาแล้วห้ามกลับไปทำซ้ำเดิมเด็ดขาด นะคะอย่าเสียเวลากับการจมอยู่กับที่เดิมอะไรที่มันผิดพลาดมาแล้วปรับปรุงเสียเวลากับการปรับปรุงดีกว่าการคิดใหม่มองคนแบบใหม่ในรูปแบบใหม่ จะดีกว่าแล้วก็ต้องระวังคนที่เข้ามาแล้วเขายังไม่ไม่เลิกกับคนเก่าๆด้วยอันนี้ต้องระวัง นะคะ แล้วก็มาดูไพ่ Oracle กันเนาะแนะนำอะไรชาวกรกฎนะคะคุณน่ะเป็นคนที่มีเอ่อ เป็นคนที่มีเซนส์ดีมากชาวกรกฎนะคะ ส้มว่าหลายๆคนชาวกรกฎโดนกระทำ discernment นะคะ follow your intuition คือคุณคุณรู้ว่าคุณจะต้องควบคุมคนที่คุณอยู่ด้วย คุณมีสัญชาตญาณดีมากเลยนะคะ คุณมีเซนส์ที่แรงมากในช่วงปักษ์นี้ คุณรู้ลึกๆคุณรู้ ว่าคนที่คุยกับคุณ คนที่เข้ามาจีบคุณ หรือคนที่อยู่กับคุณ ไม่ชอบมาพากลหรือมีคนคนเดียวหรือเปล่า ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากรู้ความจริงก็ให้เดินทางไปตามสัญชาตญาณของคุณ ถ้าพร้อมจะรู้นะ ถ้าไม่พร้อมยังไม่ต้อง เพราะสัญชาตญาณจะทำให้คุณได้รู้ความจริงจริงๆนะคะสำคัญเลยคือคุณต้อง take charge นะ คือแบบควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย แล้วก็ควบคุม ถ้าคนของคุณทะเลถลายมันก็ต้องมีการควบคุมกันบ้าง ถ้าคุณเป็นตัวจริงนะคะ เออ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดเนาะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองหมายถึงว่าให้นิ่ง อย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งให้ใจ อย่าเพิ่งไปไฟอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ Oracle แนะนำ อย่าเพิ่งไปไฟ อย่าเพิ่งอะไรดูก่อน เนาะ ควบคุมตัวเอง ควบคุมใจตัวเองว่า เอ้ย ยูอย่าเพิ่งรีบ <laughs> ไม่ต้องรีบ ตราบใดที่เราไม่รีบเราไม่เสียเปรียบ ดูคนดีๆก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่เนาะ ก็ใครทะเลถลายก็ควบคุมบ้าง มันมันต้องลงบ้างโอแม่นะคะ เออ rejuvenation นะคะ คือไพ่ใบนี้ให้คุณดูแลตัวเอง อย่าไปเครียด เข้าใจว่าสถานการณ์หลายๆอย่าง มันทำให้คุณรู้สึกเครียดมากๆเลยนะคะ กับอะไรก็ไม่รู้ที่เข้ามาในช่วงนี้ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้ามันไม่โอเคไม่ work กลับมาดูแลตัวเองนะ กลับมาทำสวยดูแลตัวเองอยู่กับบ้านฟื้นฟูจิตใจร่างกายตัวเอง ชาร์จแบตเตอรี่ สร้างความสดใสให้ตัวเองถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่แล้วก็ตามนะคะ คุณควรรักตัวเองและมีเวลาให้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวกรกฎนะ ขอให้ชาวกรกฎทุกคนมีความรักที่ดีๆ โชคดีในความรักทุกคนนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ